เพราะว่าไม่ได้ขายครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกนี่แหละค่ะ
อันนี้ครั้งแรกที่มาขายอันนี้ครั้งแรก
ที่ขายค่ะ
นี่ครับผมครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครั้งแรก
แล้วเคยขายที่ไหนมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย แล้วแบบตามหมู่บ้าน
ผัดหมี่โคราชในตำนาน
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนั้นคือ
เอ่อยำค่ะแต่ว่ายำไม่ได้ใส่เครื่อง
ใช่ยังเนี้ย
พี่เอาย
เอายำยำไปเลยเนาะหรือว่าไง
ำยำเลย
เอายำเลย
ทุกตาใส่ผงชูรสกำลังเบาๆ
ปรุงมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ทั้งรสดีทั้งผงชูรส
ผงชูรสเน้น
อันนี้อันนี้ชูรสนะ อันนี้ชูรสนะ อันนี้น้ำตาล
อันนี้ก็อันนี้ก็ชูรสนะอยู่ในนี้หมดแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็ชูรสอยู่ในนี้หมดแล้ว
ๆคบก็ไปยืมเข้ามาค่ะ
เดี๋ยวแม่ค่ะ
เอ็นดูแม่ค้ามาก
อุดหนุนกันเยอะนะครับแม่ค้ามาขายครั้งแรกไม่เคยขายที่ไหนมาก่อนนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็มาอุดหนุนเลยครับผมอยู่ที่ลิสโก้โคราชนะครับฉลองครบรอบเจ็ดปี
ลูกค้าอย่าแตงลูกค้าอย่าแตง ลูกค้าอย่าแตงอย่าแตง
ใส่นี่น้ำสองหน่วย
ห่วยเรื่องมาปั้นน่ะมันทำเอง
เออ
ไม่ค่าแม่
อย่ามาแตงอย่ามาแตงลูกค้าบ่บ่ผ่านบ่ผ่าน
ไม่ค่าบ่พานเด้อ
หัวถอ
บอกว่าใส่นี้มันจะบ่เผ็ด
นะ
ตั้งชื่อร้านให้เราเนี่ย
ตอนนี้เป็นตำอุ๋งอิงแล้ว
ขายความร้อยคงตายผู้ดีคนตายก่อน
สากไงก็แค้นแม่ค้าอีก
จะได้ทุนก็คืนไหมวันนี้
ร้านนี้มีเลขอะไรนะ
แล้วก็มาซื้อมาล่ะเด้อ
แปด
อ๋อ
ร้านแปดกับ
ใช่ยังต่อแบบนี้ค่ะ
ได้แล้วค่ะปรุงได้เลยจ้า
หนึ่งแปดห้าสี่หกสี่
ปรุงได้เลย ใส่ปลาร้าใส่มะเขือเทศใส่มะนาว ใส่เครื่องปรุง
หนึ่งแปดห้าศูนย์
หนึ่งแปดห้าศูนย์หกศูนย์
แปดห้าศูนย์
ถูกไหมคะ ขายแล้วค่ะ ขอเดี๋ยวขอโดนโดน
ยำแซ่บ ราดบ้านแซ่บเรา ขายครั้งแรก
จริงๆค่ะ
จริงๆเนี่ย
ขายครั้งแรกแต่ไม่ได้ ไม่ใช่ตำครั้งแรกนะคะ ขายครั้งแรก ขายครั้งแรกบ่เคยเปิดร้าน
มีสิ่งโดนจิตโดนใจต้องมาขายของนะอยาก
ลองอยากลองใช่ค่ะ
มีร้านนู่นร้านนั้นไม่ไปไหนอยากดูมาขายของ
มาจากบ้านสามชั่วโมงค่ะไปเสร็จ
นำมาขามใส่ไป
มาจะไป
เอาใส่อยู่ติ
ใส่แล้วเนาะ
ผงนัวมาบลาแล้ว
เอาสูตรเขาสูตรเขา
ได้เธอกินนะ
มะขามมีน้ำเยอะ
มี
ใส่เลยไหมที่มาของคำว่าใส่เลย
ใส่เลย
เอาดูลีลา
เออพนัสมตำลีลา
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย ตามบ่อย
บีบักนาวนะคะต่อไป
อ่า บีบเลยค่ะ
คืนนั้นม่วนพักก็จำที่มาได้เลย
แม่ค้าก็ไม่ได้ล้างมือนะคะ
ไม่ได้ล้างมือความ
อร่อยอยู่ที่ตรงนี้นะคะ
ภาษาหายมาไหมไม่
ปลาส่งส่ง
คนหนึ่งมาด้วยกัน เที่ยวไหม
โอ้ยพ่อเหลียวมันส่ง
มาแล้วลูกสาวตำส้มตำ มามามา
แต่เนาะ
คุณแต่ไปเรียนหาของนางมาแล้วเฮา
กินได้หรือได้กิน
ฮะ
ปลากระดี ฮะปลากระดีปลากระดีจ้ะ
ไหน
ลืม
ปลาบ้าน
ลืมลืมจานครับผม
ใส่ปลาร้าแล้วใส่น้ำปลายัง
เค็มมือ เอามือแจ๋วเค็มมือ
ใส่แบบสิ้นหวังแห้งเลย
คนคนตำกับคนชิมสตันสตันกันไปคนละสามวิครับผม
ได้ปะ
ไม่เอาตัก
เมื่อกี้นี่เค็มมือ
ใหม่
ตอนนี้คนคนตำกับคนคนชิมสตัน
แค่หน้าตาแบบสิ้นหวังแห้งแม่พี่
เอาคือวางสัน
จำไม่ได้นะ
อะไร เป็นยังไง
เพราะว่ารสชาติแบบโอเคแล้วแหละ
เป็นจังได
แบบไหน
แล้วก็ว่ารสชาติเพิ่มเอ้า
กาดย่างเดียวก็เสียบ
เริ่มไม่ว่ามันใจเรา
จะมารสชาติบอ เอา จะบอกว่าก็ดีว่าใส่หลาย
ไม่ใช่ยังอีก
ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาล
ใส่น้ำปลา เค็มเหรอคะ ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลกับน้ำปลาค่ะ
ใส่ยางน้ำปลาใส่ยาง
น้ำปลายังไม่ใส่
เออเดี๋ยวใส่น้ำปลาใส่แน่
ปลาปลาเค็มนะคะ
ใส่นิดนึงใส่
ใส่ลายบ่ค่ะ
ใส่ไปเลย
หน่อยๆใส่หลาย
พอค่ะ มันเค็มค่ะ
พอพอ
บ่ต้อง ซิมแล้ว
ไปลองซิมเลย
ตำใส่ บักฮุงใส่
เอาบังฮงใส่
อันนี้เลย
สั่งเที่ยงคืนได้กินเที่ยงวันนี้ดีตัวนี้
ปลา
โอ้ได้ได้ได้
แม่หาหลับตาความเด็กซิมแล้วซิมอีกบ่ได้กินบ่เถื่อดอก
เป็นส้มตำที่ตำนานใช่ไหมคะตำนาน
เป็นตำนาน
ตำนาน
เป็นที่มาของคำว่าตำนาน
ตำจนเป็นป่นน่ะตำโดนไหล
เป็นที่มาของคำว่าตำนานค่ะ
ไปเด้อฝ่าไปแล้ว
ฝนตกลินลินนะคะวันนี้ฝนตกลินลิน
ใส่อีหลาซิมมาเนี่ย
แต่ว่ารสชาติมันก็น่าจะอร่อย
เอา
เธอคิดว่ายังไง
ชิมไหม
โอ้ย
ซิมอีก สรุปว่า
สรุป
โอ้ย อันผู้บ่อยากซิมเพิ่นเบิ่ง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 เพิ่นเดมา
ชิมเซ็ตอิ่มเลยทีนี้
ได้อยู่
เท่ากับ
ได้อยู่
ว่าดูตัดได้อยู่
เป็นไง
ทำไม่หน่อยมาแล้ว แม่มาชิมตำบักหุ่ง
โอเคสรุปว่าได้หรือไม่ได้